อ่ะ ไปลุยกันต่อดีกว่า Festival จัดไปอีก สิบ ครับผม let's go ยี่สิบเจ็ด เหรียญ เมื่อกี้ สองร้อย อันได้มาแค่ เจ็ด เหรียญเท่านั้นนะครับ อันนี้ของจริงแล้ว อันนี้ของจริงแล้ว ของจริงเท่านั้นแหละ ลุยครับผม ทุกคนอาจจะงงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมภาพยังไม่ขึ้น มันขึ้นแล้วครับ เนี่ยคือไอเทมเห็นปะ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาสไลค์นี่ครับและวันนี้เราอยู่ในเกม R O Origin นะครับวันนี้ก็จะมาลุยกิจกรรมนะครับผม Festival นี่ Poring Festival Case นั่นเองสมบัติล้ำค่าของโปลิงในฝันนะครับรอบนี้ก็จะมากับรางวัลอีเวนต์นะครับผมเป็นชุด skin นะครับสายอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมหมวกอ่ากดเข้าไปดูก่อนเลยนะครับหลักๆก็คือเราจะได้เปิดนะครับผมเคสสองอย่างนะครับโดยใช้เหรียญเงินและเหรียญทองนะครับผมเหรียญทองเนี่ยก็จะบรรจุของพวกแรๆไว้แต่เหรียญเงินเนี่ยมีโอกาสเปิดได้เหรียญทองนะครับผมมาดู drop rate กันว่ามีอะไรบ้างนะครับดีที่สุดนั่นก็คือชุดนะครับผมเอามาทำอะไรได้บ้างแล้วแต่ใส่ก็ได้นะครับผมใครชอบดีไซน์สวยๆเท่ๆก็สามารถจัดได้มาในธีมชุดสีดำแต่สำคัญคือเนี่ยพวกของม่วงๆเนี่ยถ้าเราได้มาก็เอาไปเก็บแล้วก็ของอัพตัวละครนะครับผมหลังจากการเปิดแล้วก็จะได้ point ในการแลกนะซึ่งจะได้มาจากการเปิดตั๋วเงินเนาะแล้วก็ในนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะ drop เจ้าเหรียญทองด้วยนั่นเองนะครับการ drop หินโปลินทองเนี่ยจะเอามาเปิดไฮไลท์ของตู้นี้นะครับผมพูดง่ายๆก็คือหนึ่งในสองนะครับเปิดเงินก่อนเพื่อที่จะหาเหรียญทองแล้วเอาเหรียญทองไปสุ่มอีกทีนะครับการเปิดได้เหรียญทองนั้นนะครับผมมันก็จะมีชุดหน้าตู้นะครับสามชุดนะครับนี่เป็นชุดดาราเว้ยโคตรเท่มีอะไรห้อยอยู่ด้วยนะเป็นดวงดาวห้อยอยู่นะครับผมและก็เป็นหมวกกับหลังนะครับตัวหมวกเนี่ยลดนะครับผม cast time ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ M Attack ของตนเพิ่มขึ้น สอง สองเปอร์เซ็นต์ ห้า วิ cooldown ติด สิบ วินะครับผมหลังตี form rate ครับผมอ่าตี form rate แรงขึ้นได้รับ damage จาก form rate เบาลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบวก สิบสอง จะนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของกล่องก็จะมีการ์ดเอามารวมเป็นการ์ดม่วงหรือสมุดนะครับผมสมุดการ์ดหวือหวาอยู่อันนี้นะครับผมอ่าฮะก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ทีเผลอไปก่อนหนึ่งที จัดมาก่อนเลยรูปโปรไฟล์ตัวทองสองอันนะครับหลักๆก็คือเราอัพตัวละครอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอา point มาเปิดเนี่ยเดี๋ยวหินตีบวกเดี๋ยวคลิปหน้าเราพาไปตีบวกออฟแมวอีกนะครับสามจะเข้าแล้วเดี๋ยวเราต้องรอดูออฟว่าเราจะไปเล่นคลาสไหนเล่นอาชีพอะไรนะครับก็จะมีโอกาสให้โยกให้ย้ายกันได้ตอนนี้คือ point เราก็ต้องอาจจะต้องบวกสิบ อ่าแล้วก็หาทองไปด้วยปะงั้นเราก็ไปร่วมสุ่มกันเลยครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับและเพื่อนๆที่อยากจะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้ตามช่องทางธรรมชาติเลยไม่ว่าจะเป็น App Store นะครับ Google Play Huawei Appgallery Oppo App Market นะครับหรือว่าช่องทางดาวน์โหลดทาง PC ข้างล่างได้เลยก็ไปที่เบอร์อีกหนึ่งทีโอ้ เป็นยังไงเศษการ์ดสามใบแล้วก็เหรียญทองมาอีกหนึ่งผมอยากจะแอคให้ดูว่าเหรียญทองอันเดียวก็เปิดได้ได้เศษไข่มา อันนี้เหมือนเดิมครับเก็บเศษไข่ไปแลกเฟืองแดงนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราซื้อหน่อยแล้วกันไปก่อนอีกสิบทีก่อนจะซื้อ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเต็มเต็ม แบบทีไม่เผลอนะครับผมมาจัดไปเลยสองกล่องนะครับผมอันเนี้ยก็จะมีแพ็คให้เราเปิดนะครับเป็นเงินเราจะซื้อเอาจาก diamond ก็ได้นะครับผมหรือจะซื้อเอาจากเอ่อเหมียวเบอร์รี่ก็ได้ใช้สองอันครับโบะสองร้อยเหรียญกับสามสิบทอง ผมว่านะ สบายใจตรงไหนรู้ไหมตรงที่ผมเปิดทองสิบอันแล้วมันได้ดีเลย ดูดิไป โอ้โหเรียกว่าจัดแบบโหดๆให้ก่อนเลยโอ้ยรายละเอียดครับพิเศษรูปปั้น อ่ะไปลุยกันต่อดีกว่า festival จัดไปอีกสิบครับผม let's go เศษการ์ดเอาไว้อัพการ์ดครับ ไปต่อ นี่ไงเหรียญทองมาอีกหนึ่ง ก็คืออย่างที่บอกนะไฮไลท์ก็คือชุดนะครับผมเอาไว้เก็บ ไปต่อ ทุกคนอาจจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมภาพยังไม่ขึ้น มันขึ้นแล้วครับเนี่ยคือ item เห็นปะชิ้นเล็กๆเนี่ย เนี่ย มันคือ item ครับมันคืออันเนี้ย มา หากันต่อ อย่างน้อยออกทองมาก็ยังดี ไปต่อครับ โปลิงทองไม่ออกเลยทำไมพ่อยังไม่ออกเออไม่ออก skin ให้ผีกันน้องไปครับ สามโปลิงทองมาหนึ่งไปพี่ชายกดทีละหนึ่งสิ อะซวยเลยทีนี้กดทีละหนึ่งซวยคืออะไรรู้ไหมไม่ครบสิบแล้วทีนี้เราต้องมานั่งนวดทีละหนึ่ง โอ้ยมาอยู่นะ ตีกระชาดู skin ต่อไปโมล่าคอย ออฟแมว ตี skin สุ่มกระชาทอง เออกันตรงกันแตกว่าไป โมล่าโอเคครบสิบแล้วไปต่อ โป๊ะโป๊ะโป๊ะทีละสิบนี่แหละหินบวก ไปต่อ เฮ้ย พี่ชายขอหินทองหน่อยไป ต่อ รับเศษม่วง ไปต่อ ป้ายชื่อมาครับผมเป็นไงโคตรเท่ ต่อเนื่องครับ ไม่เป็นการเสียเวลา อัพการ์ดเหรียญทองมาหนึ่งหุ้ยเหรียญทองเราได้เยอะอยู่นะ ขอพี่หน่อยน้อง ไม่มีสัตว์ขี่หรอรอบนี้ไม่มีสัตว์ขี่หรอทองหนึ่งกาชาสองสุ่มการ์ดทองหนึ่ง เอาเรื่องซ้ำมาดิพี่ชายมันซ้ำมาดิ มันซ้ำมาดิ โอ้โหจะได้อันอื่นไปเก็บตู้แต้มตู้ skin ก็ยังดี ทอง เร็วหนึ่งเหรียญครับ สี่สิบครั้งไป ไป แล้วมาหรือเปล่าไม่มา ผม รอวันที่จะได้คัดไคยี่การ์ดกาชาปองอยู่นะ เรามีเยอะแค่ไหนนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเราตีบวกครับถือว่าคลิปนี้มาเปิดหาหิน หินตีบวก พูดเป็นลางซะแล้วเรามาเปิดหาเหรียญทอง ยี่สิบเจ็ดเหรียญ เมื่อกี้สองร้อยอันได้มาแค่เจ็ดเหรียญเท่านั้นนะครับอันนี้ของจริงและอันนี้ของจริงละ ของจริงเท่านั้นแหละ ลุยครับผมกด อัพเศษสิบไปครับ fragment ครับผม หลอมเฟือง ต่อครับ รีออฟ ต่อเนื่องครับ กดหมวก ไปครับ อ่า อ่าโลโบ เหลือสิบเก้าแล้วครับไป รูปปั้น ถือว่าดูดีอยู่นะ หรือเปล่าดูดีหรือเปล่า เฮ้ยเศษการ์ดก็เงียบไปเลยเหรอตั้งแต่เราได้เราก็เงียบไปเลยเหรอเศษการ์ดไม่มาเพิ่มเลยเหรอ ครับขอบคุณครับแต่ชุดนี้มีโอกาส drop จากไอ้ตู้เงินด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่พรีเมียมขนาดนั้นนะเด สลับยกโยกซะหน่อยไป ออฟแมว ออฟแมว เฮ้ยเฮียที่ท่าออฟแมวไหมเนี่ย ขวยไม่เอาละไอ้ท่านี้ได้แต่ออฟแมว ท่าออฟแมวนะใครจะใช้เนี่ยทำอย่างนี้ อันนี้คือท่าออฟแมว รีออฟ แปลกๆแล้วเหลือแค่สิบอันเปิดทีละสิบเลยไหมไปสิบ มี fragment การ์ด กด กด ขน กด ขนไอ้เหี้ย กด ออฟ มาแค่สี่นะ สาม skin ไม่ออกไปนะสอง และหนึ่งไง ศูนย์ไง อาโมอีละอึงขออีกสักนิดว่ะ อีกสักอันได้ปะ diamond ไปเลยอีกหนึ่งร้อยอาโมอีละอึง ไม่มีอะไร เรียกว่าอัพตัวอัพตัวเว้ยอัพตัวอัพตัว โอเคได้มาหนึ่งเหรียญ ไปต่อ คลิปหน้าตีบวก เออโอ้โห ได้อันเดียวกูนึกว่าได้ทั้งค้อนทั้งจอบทั้งอะไรโอเค skin แตกวิ่งหนึ่ง โมอีละอึ้งก็ซ้ำอีกแล้ว เดี๋ยวย่อยไปไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เอาไปตีบวกคลิปหน้าได้หินย่อยหินย่อย โอ้ ได้โคตรยากเลยอะลูกแก้วทองอะไอเหรียญทองอะ โอ้ อันเดียวกูเปิดเลยกูไม่ต้องรอลุ้นละ ตาชัก ไปครับ skin แตก โอเคได้มาหนึ่ง สามร้อยห้าสิบตัวไปแล้วนะแลกได้หนึ่งชิ้นแล้วนะคลิปนี้สมุดปะ สามเหรียญ ปะมีอีกสองที มาลุ้นกัน ขอญาต อาโมอีล่ะ แตกไปสุดท้าย เจอกันจีจีครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมได้มาแค่สอง skin นะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้กับเราและนายกดติดตามเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องทางดาวน์โหลดไว้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น App Store นะครับผม Google Play Huawei Appgallery นะครับผม Oppo App Market แล้วก็ PC นะครับดาวน์โหลดกันเยอะๆเพราะว่าค้าสามกำลังจะมาแล้ว is coming นะครับผมและอย่าลืมทอครับด้วยเจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับคลิปหน้ามาตีบวกแน่นอน